ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น
เหรอ
ค่ะเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วนะคะเวลาผ่านไปเร็วมากนึกว่าจะนาน8เพลงยังอยากอยู่ต่ออยู่เลยนะคะ
อืม
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ ไปฟินคอนเดี่ยวไบร์ทเผื่อเนี่ยด้วย เดี๋ยวได้จะไปทำการทำงานอยู่อุดรก่อนนะคะ ไกลมาก
ก็บินกลับมาดูสิ ถึงไหมล่ะเครื่องอะถึงไหม
ออกค่าตั๋วให้ไหม
เอาเลยข้างหน้าเลย
จริงเหรอ
ล็อกที่ไว้ปึ้ง
เบอร์ซัทโน
ไม่ อืม
ค่ะก็สำหรับเพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงที่อยากร้องมาหลายครั้งแล้วค่ะก็ว่าจะร้องตั้งแต่คอนคู่แล้วนะคะไม่มีโอกาสได้ร้องค่ะเพราะเป็นเพลงนอกค่ายถือโอกาสได้มาร้องวันนี้ค่ะอยากจะมอบให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ในหน้าที่นี้นะคะแล้วก็สำหรับแฟนคลับทุกคนเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนนะคะแล้วก็เพลงนี้ <coughs> มอบพิเศษให้กับ เพื่อนสนิทในด้วยละกันนะคะกับเพลงนี้ค่ะ
เออ